สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ Captainsalt นะครับ เป็น Protoss สีแดงที่มุมซ้ายบนนะฮะ และคู่ต่อสู้ของเขาคุณ ForrestGump นะครับเป็น Terran สีน้ำเงินที่มุมขวาบนนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับเพราะว่าผมติดงานอยู่นะฮะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ ก็กะว่าจะมาอัดคลิปนี่นะครับแต่พอดีตัวเกมมีปัญหาอยู่นะฮะอันนี้ก็เพิ่งแก้ได้นะ อ่าโอเคครับวันนี้เราก็อยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Stargazers นะฮะเป็น map pool อันใหม่ของซีซั่นนี้นะครับผม อ่า บริเวณนี้ถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะทุยต้องการที่จะขยาย base สองคุณก็ต้องเอาตัวเก็บแร่มาเคลียร์แร่ก่อนนะฮะ แต่ถ้าหากว่าคุณจะลงมาด้านล่างตรงนี้คุณก็ต้องเอาตัวเก็บแร่มาเก็บแร่เช่นกันนะ ตรงนี้อู้สี่สิบเลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มีแร่อยู่แค่สิบหน่วยนะฮะอันนี้ก็ตามปกตินะครับเก้าร้อยกับ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะ และบริเวณนี้ก็ไม่มีนะครับสามารถขยายฐานได้เลย ถามว่าทำไมผู้สร้างต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อป้องกันการรัชนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณดูใน minimap เนี่ยคุณจะเห็นว่าเส้นทางไปมาหาสู่กันเนี่ยมันสั้นมากนะคือ ถ้าหากว่าคุณสามารถ ผ่านมาทางนี้ได้เลยนะครับอย่างนี้งี้ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแป๊บเดียวก็มาถึง ฐานฝั่งตรงข้ามได้แล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ นั่นแหละเขาก็เลยต้องถ่วงเวลาคุณนะครับโดยการวางกองแร่ทิ้งไว้แทนที่จะเป็นหินหรือว่าเศษขยะธรรมดานะฮะ อ่า ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็สร้าง barrack เสร็จแล้วนะครับเปิดด้วย marine นะฮะ และฝั่งสีแดงลง base สองต่อเลยนะครับโอ้ เฮ้ย skin pylon นี่เป็น skin Forge ไหน นะฮะ skin ทาวดารีม ตอนนี้โอ้สามารถดูกล้องได้ด้วยนะเนี่ย โอเคแต่ไม่ เออไหนไหนไหนก็ดูฝั่งสีน้ำเงินสิว่ายังไงอ้าวทำไมผมดูไม่ได้ โอ้ไหนวะ ดูดูได้ดูไม่ได้อีกแล้ว เออทำไงอ่ะ อยากดูการเลื่อนกล้องของเขา เออช่างมันนะฮะผมก็ลืมวิธีใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะฮะ โอเคฝั่งสีแดง Cybernetics Core เสร็จแล้วนะครับไม่ wall บ้านนะฮะฝั่งสีแดง คุณกัปตันซอไม่ wall บ้านนะครับแต่ว่า ไปสร้างไว้ด้านบนแทนนะฮะโอ้ Stargate นะครับผมเน้นการ scout นะฮะ unit เอ่อ scout แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ harassment นะฮะ ดูทรงแล้วแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้างบัง เอ่อสร้างบังเกอร์ไว้ที่ base สองนะครับผม เน้นเกมตั้งรับก่อนนะฮะ อ่าแล้วตรงนี้ทางเข้า base สองนี่ก็ยาวมากนะครับโอ้โหยาวจริงๆอ่าตรงนี้ก็ลงมาขยาย base สามได้นะครับจะมีรอยแตก แล้วก็พื้นที่สีม่วงนะฮะ เออแล้วก็สิ่งที่ผมชอบอย่างอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือบริเวณกลางแผนที่นะฮะเยื้องเยื้องมาด้านล่างหน่อยมันจะมีทุยมันจะเป็นรูปดาวนะฮะนี่ สมชื่อเลยนะครับ Stargazer และบริเวณด้านบนกลางแผนที่ก็จะมี Xel'Naga Tower อย่างนี้นะฮะ ให้คุณใช้ส่องได้ อ่าจริงๆ map นี้เนี่ยเป็น map ที่มีคนสร้างมานานแล้วนะ แต่ว่าเขาเพิ่งจะเอามาบรรจุไว้ใน Ladder Season นี้นะครับ อันนี้เอ่อได้ข้อมูลมานะฮะ ฝั่งสีแดง Stargate เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ Twilight Council ด้วยนะฮะแสดงว่าจะเล่นสาย Gateway ด้วย Stargate เสร็จแล้วเปิดด้วยอะไรนะ Phoenix นะครับก็เป็น Phoenix skin อีฮันรีนะครับผมเออมันก็จะดู สวยงามหน่อยนะฮะ เป็นศิลปะงานออกแบบสไตล์เซลนาก้านะ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินลง Starport นะครับ Factory Starport เรียบร้อย Factory สร้าง Reactor นะฮะ ส่วน Barrack สร้าง Reactor แต่ไม่สร้าง Tech Lab นะครับอย่างนี้แสดงว่า จะทำอะไรฮะ คือป้องกันนะครับโอ้ Widow Mine สามตัวนะครับไม่ทราบว่า Phoenix เห็นไหม Phoenix เห็นนะครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเห็นนะฮะ
Teleport successful.
เรายังไงต่อครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ Medivac หายไปไหนอ๋ออยู่นี่ มันบินมาจุดนี้นะครับผม คุณอะไรนะ ForrestGump นะฮะ บินมาก็จะมาเจอกับ base สามนะครับเอ้ยฝั่งสีแดงลง base สามแล้วนะครับโอ้โหอย่างว่องไว ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหน่อยนะครับสำหรับฝั่งโปรตอนฮะการมีทรัพยากรเยอะๆก็จะดีนะ ว่า unit แฟน Widow Mine มาอืมสีแดงเอา probe มานะครับโอ้ Widow Mine โดนดึงขึ้นเรียบร้อยเฮ้ยยานขนส่งพังไปแล้วนะฮะ ตัวนี้ก็โดนดึงด้วยเช่นกันเรียบร้อยครับฝั่งสีแดงป้องกันไว้ได้นะ <coughs> แต่ถึงแม้ทุยแต่ถึงแม้ว่าจะป้องกันฐานตัวเองได้แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ยังถือว่าเสียเปรียบในด้านของเอ่อ economic นะครับเพราะว่าการที่ คุณเอา Widow Mine มา drop มา drop ใส่แนวแร่เนี่ยมันทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องดึง คนงานหนีนะครับนั่นแหละก็จะทำให้การเก็บแร่นั้นชะลออ่าถูกชะลอออกไปนะฮะ แร่ช้านั่นเอง ฐานสีน้ำเงินนะครับ Phoenix มาป่วนอยู่นะครับ Widow Mine พังเรียบร้อยครับอุ้ยร่วงไปสองนะฮะ แต่ Widow Mine มันเป็น light unit ด้วยนะครับซึ่ง Phoenix เนี่ยมันทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท light นะฮะ unit ประเภทเบาด้วยนะฮะ นะครับผมจังหวะนี้เอ่อ Stimpack ของสีน้ำเงินกำลังมานะครับในที่สุดเขาก็ลง Tech Lab ติดกับ Barracks จนได้นะ แต่ฝั่งสีน้ำเงินนี่คุณ ForrestGump เนี่ยยังไม่ขยาย base เพิ่มนะฮะ เน้นการขยายกองทัพก่อนนะครับ Stim ก็จะมาก่อนโล่นะฮะ ดูทรงแล้ว ยังไงมีการสร้างป้อมสอยไว้ในบ้านนะฮะ ไว้ใน base โอ้โห base หลักมี สองจุดนะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าสีแดงเขาบุกมาทางนี้เนี่ยก็ก็โดนนะฮะ อย่าลืม ดูการแพนกล้องของ ฝั่งสีแดงกันนะฮะ ว่าเขาควบคุมยังไงอะไรยังไงบ้าง โอเคอย่างนี้มาดูอย่างนี้ ก็เป็นสไตล์ professional นะฮะ โอ้ย skin Zealot คลาสสิกด้วยอ่ะ เฮ้ย สุดยอด ไหนดูสิ ทำไมมันมันมันไม่เลื่อนอีกแล้วอ่ะ โอเคช่างมัน ไหนดูซิฝั่งสีน้ำเงินบุกแล้วนะครับ บุกด้วย Widow Mine กับ Marines นะครับ แต่ว่า Marine ยังไม่มีโล่นะฮะ มันจะตายง่ายนะ อ๋อ โล่กำลังวิจัยอยู่ โอเค อ๋อวิจัยพร้อมๆกันเลยนะ ขออภัย อยู่นะฮะไปดูมองไม่เห็นเออนั่นแหละ Widow Mine โดนยกนะครับผมร้อย Zealot วิ่งเข้าไปยังไงครับอือเกือบตายนะ ก็รอดกลับมาได้นะ ยังไงครับ มี Warp Prism มา เอ่อ มากางไว้นะฮะ เสริม ปะทะกันอย่างหนัก เออ ฝั่งสีน้ำเงินต้องถอยก่อนนะฮะจังหวะนี้ อือ ถอยปุ๊บสีแดงตามนะครับ เจอ Widow Mine ยิงใส่ไม่เห็นนะฮะว่าตายไปกี่ตัว ก็เยอะอยู่นะครับ โอ้โห ยังไงครับ ใส่อย่างงี้ผมว่าสีน้ำเงินสู้ไม่ไหวนะครับ ต้องถอยก่อนนะฮะ แต่สีแดงเขามี Phoenix นะครับ Phoenix มันสามารถสกัด เอ่อ ตัว Medivac ได้นะฮะ คุณไม่ micro Medivac หนีด้วยนะครับ โอ้โห คิดว่าจะยืนหยัดต่อสู้นะฮะ เรียบร้อย Medivac พัง อย่างนี้ยังไงก็ต้องหนีฮะ อยู่ไม่ได้นะครับ ถอยกลับเข้ามาบ้าน และอยู่ที่บ้านนี่มีบังเกอร์ด้วยเรียบร้อย อือหือ Adept ตายนะฮะ ตายแล้วก็มีเลือดสีแดงด้วย ซึ่งอันนี้มันขัดต่อ เนื้อเรื่องนะฮะ Protoss เนี่ยเลือดสีน้ำเงินหรือม่วงนะครับ ไม่ใช่สีแดง อันนี้ผมก็ไม่เห็นว่า ทางการเขาจะแก้สักทีนะฮะ โอเคเข้ากันแล้วอีกรอบหนึ่งนะจังหวะนี้ ยังไงครับ วิ่งมาถอยกลับไปนะครับ อืมโห มี มี Widow Mine มาเพิ่มอีกแล้วฮะ ใส่กันไหมยังไงโดนยกนะครับผม ไม่งี้บึ้มไปสิครับพัง อ่าโอเคฝั่งสีแดงกำลังสร้าง Colossus อยู่นะฮะ อัปเกรดหรือยังไหนดูซิอัปเกรดบวกหนึ่งพลังโจมตีของทั้งคู่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ เออสีน้ำเงินเป็นพลังโจมตีของทหารราบนะครับในขณะที่ ฝั่งสีแดงนี่เป็นเกราะภาคพื้นดินนะ ดูทรงแล้วแสดงว่าเขาให้ความใส่ใจกับ กองทัพภาคพื้นดินอยู่นะครับเอ้ยสีแดงอือเอาเลยนะครับอย่างนี้เหรอฮะ มาดูซิอืมมี Observer นะครับอุ้ย Observer มาเยอะมาก มีการอัปเกรด speed ให้ Observer ด้วยนะครับอ้าว Widow Mine โดนยกแล้วก็หล่นลงมา แล้วมันจะพังไหม ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินไม่ว่างสั่ง Widow Mine มุดดินนะครับ เพราะต้องป้องกันบ้านก่อนนะครับ โอ้ แต่ในที่สุดสีแดงก็ถอยกลับไปนะครับ เพราะว่าเจอบังเกอร์ บังเกอร์นี่ก็ถ้าหากว่าเจอเนี่ยมันก็เจาะเข้ายากอยู่นะฮะ แล้วสีน้ำเงินทำอะไรครับเนี่ย สีน้ำเงิน โอ้โห คือเขาเขาเขาไม่ทำลายกล่องแร่ตรงนี้นะ ไม่เก็บแร่ตรงนี้นะ ใช้วิธีการ <laughs> สร้างฐานใหญ่ข้างล่าง อ๋อ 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 ก็คือสร้างก่อนนะฮะ ระหว่างสร้างนี้ก็ให้คนงานมาเก็บ เป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ มาซุสเดี๋ยวยังไงฮะ จังหวะนี้ถ้าโคลอซุสมาอย่างนี้ ฝั่งสีน้ำเงินต้องสร้างไวกิ้งออกมาแก้ทางนะฮะ ไม่งั้นอาจจะไม่ไหวนะครับผม เข้าเทียวนะครับ เรียบร้อย มีการอัปเกรดเพิ่มระยะยิงด้วยนะครับผม ฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ขยายสี่ฐานแล้วนะครับ สาม สี่นะฮะ ยังไงครับ สีแดงเข้าไปเจอ Widow Mine ยังไม่ทันได้ยิงเลยนะครับ โดนยกซะก่อนนะฮะ สีแดงใช้ Phoenix ยกหมดทั้งสามตัวเลยนะครับผม Widow Mine ยังไงครับ ต้องถอยกัน ฝั่งนี้ก็เข้าเช่นกัน เออ ผมว่าลักษณะนี้นี่อาจจะต้องสร้างรถถังขึ้นมาช่วยแล้วนะฮะ คือสีแดงกัปตันซอลเนี่ย คุณกัปตันซอลเนี่ยคือ พอได้ทีบุกนี่ก็บุกแบบ อลังการมากนะฮะ คือแบบคอยกดไว้ไม่ให้สีน้ำเงินได้ออกจากฐานเลยนะฮะ ไม่แน่นะฮะ เขาอาจจะได้ออกมาเร็วๆนี้ก็ได้นะครับ อัปเกรดเกราะนี้ก็กำลังมานะฮะ อัปเกรดบวกสองพลังโจมตีของฝั่งสีแดงก็กำลังมาเช่นกันนะครับผม ถอยกลับไปก่อนนะครับผม มีกำลังเสริมเพิ่มเติมนะฮะ นี่นะครับความเขาเรียกว่าอะไรนะ ความยืดหยุ่นในการสร้างกองทัพของฝั่งโปรตอสนะครับผม สามารถ warp in unit ลงพื้นที่ได้โดยตรงนะฮะ แต่มันก็มี cooldown อยู่นะครับ cooldown ของตัว gateway นะฮะไป warp gate นั่นแหละ Forge อยู่นี่ ไหนดูซิ โอ้โห ป้องกัน Templar Archive Templar Archive กำลังมานะฮะ ไม่แน่ใจว่าสีน้ำเงินเห็นหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเห็นนะครับ โอ้ มีการสแกนเจอแล้วนะฮะ เจอ base สี่ของสีแดงนะครับผม ตรงนี้ก็มีการสแกนด้วย ยังไม่กล้า เข้า ยังไม่กล้าออกนะฮะ ยังไงครับ ฝั่งน้ำเงิน ย้ายกองทัพขึ้นมาบนนี้ สะพานก็เป็นสะพานไม้ด้วยนะฮะ เป็นอะไรที่แบบ Amazing มาก เป็นไม้ที่แข็งแรงมากนะฮะ กองทัพใหญ่ขนาดนี้ สะพานยังไม่พังนะครับ อ้าว Disruptor มาแล้วฮะ ยังไงครับ โดนไหม ไม่โดนใครเลยนะฮะ โอ้โห ถือว่าเสียเปล่านี่ Disruptor นั่นก็ถือว่าเป็น unit ที่ดีนะในการ ต่อกรกับเอ่อตัว Widow Mine นะ เพราะว่า Widow Mine เนี่ยคือมันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแอนิเมชันมุดดินแล้วก็โผล่มาจากดินนะฮะ ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาและอาจจะโดน ระเบิดได้ง่ายๆนะครับ อือหือจำนวนหนึ่งถูกระเบิดไปนะฮะ เมื่อกี้สีน้ำเงินก็เคลียร์ทางนะครับ ยิงหินทิ้งนะฮะ เปิดทางทำให้มีทางไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น อ๋อ แล้วผมลืมบอกอย่างหนึ่งใช่ อันนี้เพิ่งเห็นนะฮะ ก็คือด้าน อ่า กลางล่างแผนที่จะเป็น แร่ทองนะครับผม อ่า อย่างที่เห็นนะฮะ การวาง pylon เพิ่มเติม ไวกิ้งนั่นไงฮะ ไวกิ้งต้องมาอย่างที่บอกนะครับ เอามาเคาน์เตอร์ตัว Colossus นะครับ ไม่งั้นมันไม่ไหวนะ เข้าแล้วครับ สีน้ำเงินเข้าแล้วฮะ อือหือ เข้ามา สีแดงต้องถอยกลับก่อนนะครับ อ๋อ กะจะล่อให้สีน้ำเงินเข้ามาติด กับ เอ่อ ติดกับ Disruptor นะฮะ แต่สีน้ำเงินไม่ยอมนะครับ อ้อมทางนี้นะครับ ใส่กันแล้วนะครับ นะฮะ กองทัพใหญ่มาก อาจจะเป็น ช่วงเวลาแห่งการตัดสินเลยก็ได้ แต่ว่าสีแดงอย่าเข้าไปใกล้นะครับผม เขามี เอ่อ อะไรนะ Widow Mine อยู่นะ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าเห็นเปล่า ส่ง Zealot มา scout โอเค ยังไม่เจอนะ ยังไงครับ โอ้ มี Archon ด้วยนะฮะ มาแล้วครับ Templar Archive ยังไม่ทันได้อัปเกรดไอ อัปเกรดอะไรอะ วิจัยนะ วิจัย Psionic Storm นะ โอ้โห ระเบิดนี่มันโดนเยอะ เอ่อ หรือเขาวิจัยไปแล้วอะ ดูไม่ทัน ตอนนี้ฝั่งสีแดง ย้าย tech มาสร้าง Immortal บ้างนะฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ย้าย tech ดิ เอ่อ ย้ายมาสร้าง Immortal เฉยๆนะ ไม่ใช่ย้าย tech ก็ยังคงใช้ tech เดิมอยู่ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเข้าที่ base สี่ base สี่ base สามนะ เออ ไม่รู้นะฮะ ก็เจอสีแดงสกัดไว้ได้ Purification Nova โดน Zealot พวกเดียวกันไปด้วยนะฮะ ตอนนี้เอาออมขึ้นมาข้างบนนี้ สีแดงต้องตามมาจัดการนะ ยังไงครับ บินมาปุ๊บถอย เข้าออกออกนะ Immortal มาถึงแล้วครับผม หน่วยโจมตีหนักนะฮะ Phoenix คือ Medivac ติด Afterburner เนี่ยมันก็ยัง สามารถถูก Phoenix สกัดได้อยู่นะฮะ แล้วยังไงครับ กองทัพสีน้ำเงินหายหมดเลยนะฮะ เขาจะกดยอมแพ้ไหม เขาจะไม่กดยอมแพ้ก็ได้ มี Widow Mine คอยมุดดินอยู่นะฮะ ตั้งกับดักบึ้มเรียบร้อย ยังไม่มีใครตายเพิ่มนะฮะ จังหวะนี้ High Templar รวมร่างรวมร่างกันตรงนี้เลยนะครับ อุ้ยอันตรายนะฮะ เอายังไง Widow Mine มีการย้ายตำแหน่งนะครับผม Archon Archon อยู่ในระยะยิงของ Widow Mine นะฮะ แต่ว่ามัน reload อยู่นะครับผม จังหวะนี้อัปเกรดบวกสองก็กำลังมานะฮะ บวกสองทั้งเกราะทั้ง เอ้ยบวกสอง เออใช่ใช่บวกสองพลังโจมตีเอ่อระยะไกลเอ้ย เอ่อพลังโจมตีภาคพื้นดินเออ ขออภัยนะฮะ ทางฝั่งสีน้ำเงินนี่เป็นบวกหนึ่ง ยานยนต์นะฮะแล้วก็บวกหนึ่ง เอ้ยบวกสองให้กับทหารราบนะครับผม ขณะเดียวกันนี้ Liberator ก็ได้ออกมาแล้วครับโซน control อยู่นะ Purification Nova นะฮะ ดูแบบตัวเลยนะครับ แดงก็บุกเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งเลยฮะตอนนี้สีแดงมีเกราะบวกสามแล้วนะฮะ นับว่าเยอะ เรียบร้อยครับ จี จี well play นะฮะ สู้ไม่ไหวนะครับฝั่งสีน้ำเงินต้องกดยอมแพ้ไปนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณกัปตันซอลต์ฝั่งสีแดงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ